สวัสดีครับ ผมชื่อบีมครับ
ผมชื่อมาร์คครับ
ผมที่จริงผมไม่ได้ cast เกมครับ ผมจะเล่นเกมเฮ้ยผมจะเล่นการ์ดแวนการ์ดนะครับ แข่งกันครับ ผมบัตเตอร์เบดอันนี้ก็เป็น ชื่ออะไรนะพี่ไม ชื่ออะไรนะ
อะไร
ตัวล็อกนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ แข่งนะครับ สว่างเลย
ถามพี่พี่จะรู้นะ ผมหัวหายนะครับ
มาครับ
ถ้าเล่นอย่างนี้
มาครับ มาเลยได้นะ มาเลยครับ มาเลยครับ นี่ครับผมเล่นกับตรงนี้
มัน
ใกล้ไปไปแกไป นี่5 ใบ5 ใบ โอเคครับ จัดการจัดการจัดการ คือ stand up ตรงนี้ว่ะ มาแล้วครับ Stand up Vanguard
Stand up Vanguard
ผมได้เริ่มก่อนนะครับที่ใจด้วยมาแล้วครับนัก cast เกมอันดับโลกครับเคน ลงมา
มีแต่พี่แป้งคนเดียวไม่ใช่เหรอนะแคทแห่งโลก พี่ซอฟ
พี พี่ไอ้นั้น
พี่
พี่เลยวะ
พี่กาเดียน
มีแต่พี่กระเทียม
อ๋อก็มีแล้วพี่ไม่
สัตว์เลี้ยงแคนคอนแล้วก็เคน จบ turn
ให้เจ้าหญิง และ
มาร์คใช้ตัวนี้ได้เลย
ตัวล็อก
มาร์คใช้ได้เลย ผู้ด้วยตัวรักแห่งความยุติธรรม
ตัวล็อกแห่งความยุติธรรม ทำไมมันไกลวะ แล้วก็
ขยับมาใกล้ๆดิ
ฮะ
ขยับมาอีก
กิ๊ขยับไปดี
เอ็งขยับอย่างนี้นี่
ยังไงดีนะ
one two three four five six seven eight nine จบแล้วใช่ไหมครับ
จบ เทิร์น
แกน ขึ้น ขึ้น จมจมจม จม
แล้วก็ตีไงล่ะ
พิษ เทพเจ้าแห่งความฟันโล บาเตอร์
อุ๊ยเสียง ระวังแบตหมดนะ
แป๊บนึงนะครับขอเวลาแป๊บนึง มาแล้วครับ <coughs> นี่ไปเยี่ยวมา บาตเบะโจมตีสุดตัวนี้
ไม่ป้องกัน
เอ้ยคือแบบแพ้นะมาร์คคือแพ้เลยนะ
ก็ได้ป้องกันก็ได้แต่ไม่มี
ตัวไหน อ้าวโจมตีนี้กัน
ก็ได้ จริงๆเลยไม่ป้องกัน แล้วบีมจะเอาไว้ไหนล่ะ มันต้องของฝั่งดี นี่ต้องของฝั่งชั่ว
ไม่ใช่ มั่วเหรอ โอ้ยมาร์ค
ก็ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
ไม่ใช่ มาร์ค
ตรงนั้นก็ได้แล้วแกตายตอนไหนล่ะ
จบเทิร์นยังโจมตีรถไม่จบโจมตี
ขอให้ไอ้นี่ล็อกใส่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ และไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่
ไม่ได้ครับเพราะมันจะบิดทับแล้ว
แล้วก็
สบายเลยพี่
6,000แล้วก็7,000 8,000 9,000 10,000ขอให้ไอ้นี่โจมตีใส่
เหนื่อย ขี้เกียจต่อยแม่งเลยสัตว์ เขามองไม่เห็นการหรือเปล่าวะ เห็นไหมครับ ก็ใกล้เกิน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว อย่าเห็นการ์ดนะอย่าเห็นการ์ดนะ
แล้วก็จบคลิปนี้ครับผมบ๊ายบาย
ขอให้ไอ้นี่โจมตีใส่
ไม่ใช่ละ สบาย
โจมตีใส่ตัวไหนดีนะ
เราจะปึ๊บ กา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 
จนเห็นแล้ว
ตัวอะไร
ก็ตัวสีฟ้าฟ้าเป็นดับดาวผู้หญิงผู้หญิง
ผิด
นั่นก็แหละแล้วบอกว่าเป็นดับดาวผู้หญิงผู้หญิง โอ้โห
ต่อไปเป็นตัวอะไร
ตัวมามา แล้วก็
ไม่ดูครับ
มีปีกแล้วก็มีคนนั่งอยู่แล้วก็
ผิด
เสือ
<laughs> แป๊บนึงเราจัดการ์ดก่อนมาทำการ์ดจนพังหมดเลย
เมื่อกี้บีมตีแล้วอ่ะ ก็ให้ไอ้นี่โจมตี7,000 7,000โจมตีกันได้ ขอให้ ไอ้นี่โจมตีใส่ไอ้นี่ บีมโจมตีแล้ว
ตัวไหน
ตัวนี้มันมี2ตัว 0 1
มีเรื่องทักข้ามนี้นะว่ะ
แล้วก็ให้ไอ้นี่โจมตีใส่ไอ้นี่ แล้วก็ให้ไอ้นี่โจมตีใส่ เอ้ยเราเล่นออกมาเลย2ตัวนะ
แค่นี้พอแหละไม่ต่อให้มาร์กนะ
จบเทิร์น
คือมิดซีรีแท้ ไม่จ้า
จ้า
วิน วิน อาทิตย์ ที่ของกันเรื่องไม่ใช่โจมตี
เรือตรง
ขาดที่ตัวเดียว
จบเทิร์นยัง
โจมตี
ป้องกัน
9,000 กับ 11,000 เฮ้ยไม่ใช่ดิ 8,000 บวก 9,000 ก็เป็น 11,7,000 แล้วก็บวกอีก 17,000 แล้วก็บวกอย่างนี้ก็เป็น 31,000
อย่างนั้น
ป้องกันได้ครับ ผมชนะครับวันนี้ก็จบคลิปแล้วผมบ๊ายบาย
สองตา